วันนี้เราจะมาแก้มือนะ เดี๋ยวแป๊บ เข้าเลย อ่ารอบก่อนผมไลฟ์สดไปนะผมแพ้นะครับ มานะครับ ไป
ไปหยิบไปไป ฟังเลย
มาแล้วนะครับในในในกล่องกล่องกล่องหยิบกล่องไปก่อนหยิบกล่องไปเปิดในนั่นในที่ขายของ ตอนไลฟ์สดผมแพ้นะครับนี่ จะไม่ยอมอ่ะ
เลือกตั้งแต่ที่แรกเข้ามา
โอ้
เราเข้าไปซื้อผ้าแผล เข้าไปซื้อไฟข้างในทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้ให้ปืนเพราะไอ้ถ้าเจอเซิร์ฟนี้เราลองค้นปืนนะ
ไม่หมวกไฟอ่ะเอาไหม
เข้าไปก่อนเลยทุกคน หกไฟสามสิบแล้วก็สี่สาม
ผ่านสองก้อนเหรอ ผ่านหนึ่งก้อน
เออหนึ่งก้อนก็สี่หนึ่งก้อนก็ได้
อืม
สี่ก้อนกับหนึ่งอัน เราก็ต้อง คนประจำบ้านคน
เออเออไป
ตรงไหน
มา
เอ๊ะ
เตรียมสู้หมู่บ้านเลย
ถึงแล้วเหรอ
ยัง
นี่ด็อกเตอร์หรือเปล่า เป็นอะไร
เดี๋ยวเรา
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ไปดูแล้วเหรอมีผ้าพันแผลเพิ่มไหม
ไปดู
มันงูแล้วมันไงไหม
มันมีเวลาได้ไปดูอยู่หรอก
กี่โมงกี่โมง
เยอะอยู่
เออรักษามาด้วยจะได้ไม่มีซอมบี้ด้วย จะได้รักษาตัวด้วย ยืนกลางแดด
เดี๋ยวแป๊บจะย้ายกล้องนี่มันย้ายไม่ได้ เบอร์ย้ายไปแล้ว
เออถึงบ้านแล้ว เลือดพร้อมหรือยัง วิ่งมาป่านะ
อืม
แต่เย็นเลยวิ่งมาป่า
มันปวดหัว
มันวิ่งมาแล้วมาป่าวิ่งมาแล้ว สามตัวเลย รออยู่นี่กันว้ายมันพูดเราได้ไงครับ
เข้ามาเออ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรตายก็คือตาย
วิ่งขึ้นรถไฟ
จ่ามาแล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ถ้าโดนไล่ก็วิ่งหนีไงอย่าอย่าไป นั่น
โลกมันทุ่งบนเลย
ตีพ่อ
อ๋อ
ไม่ตีมันไม่โดนหรอ
โอ้ยโอ้ยมันเยอะเกิน
วิ่งมาวิ่งขึ้นรถไฟนะ ไม่ต้องสนใจเราเข้ามารีเรียกบนรถไฟ
มันเยอะเกินนะ
ตีสองนะว่าไหม
เยอะเกินจนแหลกโอ้ย
วิ่งตามไม่ทัน เออวิ่งเข้ามาเลยฟันฟันฟันดีเลือด นี่แหละเรามีที่หลบเรามีที่หลบไม่ต้องกลัว
ตีมันเลยนี่
รอมาติดรถไฟแล้วก็ฟันมันเลย
วะ
มันยังตีได้อยู่
อยู่ล่างข้างบนเหรอคะ
เอาฟันให้มันโดนมันจะได้รีเลือด
อืม แน่จริงก็ตีกูดิวะ
อย่าให้มันตี วิ่ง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 เดี๋ยวตีบอล
โอ้แล้วมันอยู่ไหน
วิ่งข้างหน้าข้างหน้า เออรีเลือดไป
โอเคพ่อช้าละ
แกล้งชอบแกล้งเราอย่างนี้นะ
ช่ามันอยู่ไหน
มันติดอยู่ในรถไฟตรงนี้ แบบ
แหลกจังวะ
โอ้โห ติดนี่เหรอ
อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงสักเท่าไหร่แต่ก็เปิดอันอันนี้ไว้กันเดี๋ยวมันไม่ได้ยินเหรอ
ข้าวเหนียวมันติดรถไฟ ไปที่เคยไป
อืม
นี่จะมาทำไม นี่จะมาทำไม เออ
มันลูกว่ามันน่าจะไม่ไม่มานะ ลงลงไปหน่อย
รอบมันดิ นี่ไง
มันอยู่ไหน
หายมอง
อ๋อมันอยู่ตรงนี้ ว้าวเจ็บตกใจหมดมันมันดักซุ่มโจมตี โอ้โหขนลุกเลย ขนลุกจริงเลย
รอให้หมด
เห็
เห็นเรื่องธนาคาร
นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้เลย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 
ลากไปดูเลยมาสี่ อันสี่อะไรวะ สี่หกสองหกสี่
มีตายอยู่นี่หนึ่งคน
สี่หกสองหกสี่
แสดงว่ามีเท่าไหร่ มีสองธนาคารใช่ไหม
ไม่ไม่มีอันหนึ่งธนาคาร หนึ่ง หก นี่ นี่ สอง หก นั่นนั่นนั่นมา มีด แดกเลือดนะมีดแดกคูล่าไม่ใช่แดกเลือด โอเคใกล้ถึงสองร้อยละ ใกล้ถึงสองร้อยใบแดงละ
ไปไหนวะ
นั่นมาตัวนึงอ่ะ
โอ้โหตายอยู่ตั้งสองตัวเลย
กดไม่ดี ได้มานิดหน่อยเองอ่ะ ธนาคารเนี่ย
มีตู้เฟอร์นิเจอร์
นี่เจ้าเฟอร์นิเจอร์นี่มาแล้วนี่ไป เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ทำไมเข้าไม่ได้นี่แปะใหม่เหรอ เข้ายากชิบหาย
ต้องสองตัว
ไป ดูที่ว่าในโบสถ์มีอะไรนะในโบสถ์ดำ มีหอกของเราอยู่นะ เดี๋ยวฆ่าซอมบี้พวกนี้ก่อน นี่ด้วย อยู่ข้างหน้าต่างเนี่ย หามา เฮ้ยโจรมันแอ้อมมาละ ลูกซอง ปืนไรเฟิลรอ
ไม่เข้าไป
เอ็มเอ็มดูก่อนโอเคหมดแล้ว
วางไว้หรือยัง วางไว้ที่ขายของยัง
หอกลองนี้นะ
หยิบได้ไหม หยิบได้แล้วก็กลับมาขายมัน เออวางไว้นี่ ซอมบี้ เก็บไปใส่ไป
เฮ้ยมันลดราคาว่ะ สองร้อยยี่สิบห้า
โอ้ เราค่อยกลับมา
หอกลดราคาเดี๋ยวเรากลับมาหน่อย
เออ เออ
นี่แหละง่ายนิดเดียวกลับมาได้แล้ว
และมันก็ไม่ ร่วงทีนี้
ไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า ดีว่ะที่มันลดราคา
เออ ทำแล้วนะ
มา รีนี่เห็นไหมลูกโหดนี่
โหดโหดแล้วเราจะตาย ทำเราต้องมาพักด้วยนะ
ตัว
ถ้าทำแล้วก็ไม่ได้
ถ้ามันไม่เป็นมาลูก E P วี เสียธนาคารแตกคือบ้านอยู่ข้างใน
ทำเลยนะ คือในข้อที่กัน บ้านที่
บ่ฮู้มันบ่มีดอกมันจะปืนยิงฟางนะ
ใช่กับ ฉุกเฉินยิ่งไก่ ไปรถหมู่บ้านเป็น เฮ้ยมันจะมีฟาร์มติดหมู่บ้านหรือเปล่าวะ
ต้องหาโบสถ์ว่ะ อันนี้ไม่ได้เล่นในคาบธรรมดาแล้วเนี่ยเล่นในคาบลำพังเลยเนี่ย ต้องเก็บสะสมผ้าแถวในหมู่บ้านเยอะ
อีกอันหลังนึง
หลังนึงเอาเอาแล้วไม่ใช่อ่ะ เออ
เจอฟาร์มไหมก็เรียกว่าเป็นฟาร์ม
ไม่เป็นไร
ข้างบ้านข้างหมู่บ้านผม
ไม่รู้
ไม่รู้ว่า
น้ำมาจับอ่ะ เฮ้ยสีมันตายแล้ว
มันมัน
นี่นะครับผมหอกลองยีนัทนะครับผมแทงเลย
แล้วค่ำแล้ว ขึ้นฟ้าผาเปล่า เดี๋ยวมาดูหมวกไฟหน่อยดิโอเคมีหมวกไฟ เฮ้ย เขาต้อง reset หมวกไฟแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวชุบหรอกนะ
ซอมบี้
อื่นอะไรอยากลองแล้วว่ะ
ซอมบี้ลองดูเลย
เดี๋ยวออกไปลองดูข้างนอก
เฮ้ยหมาป่าหมาป่า
เดี๋ยวลองออกไปลองดูข้างนอกก่อนถ้าตายก็คือมีป้อม
รักษาตัวเองก่อนให้มันเต็มพลังเต็มก่อน โดนหมาป่าตีทีเดียวตายนะ
เดี๋ยวอันดับแรกซื้อน้ำมันงูก่อน
แล้วก็มาชุบก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวจะ reset ตัวเองนะ อืมอ่าทำไมวะ มาชุบก่อนนะ
อืม อืม
มันจะได้ เวลาโดนหมาป่าตีจะได้ลดความ ลด damage ได้
อืมหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกเจ็ด ไหนวะ ไม่ใช่ตัวนี้
จะชอบมาตอนกดชุบชีวิตเพื่อนเนี่ย
อืมไป ใส่หมวกไฟก่อน อยู่ไหนดิออกไปลองก่อนดิ
เออ
เอาน้ำมันงูมาก่อน
เออ
เฮ้ย โอ้มันเป็นหอกอ่าสายฟ้า
มันถ่ายอยู่แล้ว
ไม่ผ่าแต่มันไหม้ไหม้เป็นไฟสีเขียวคืออ่าน้ำมันศักดิ์สิทธิ์
ไปไปไปเอา
เฮ้ยตายเอาไปใส่ ออกกา
เอารีดแต่เลือดอย่างเดียวแล้วลูกเราต้องเฮ็ดหยัง
อืมเอาเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้มันก็เหมือนอันอันนั้นแหละแต่มันแทงก็สิพาเด้
เออ
เดี๋ยวเอาให้ไม่เอาไม่เอา
เอาไปขายกันเก็บหาเก็บซื้อของ
เอาบ่นี่พ่อรีบเอาเลย
เออเอาอยู่อันเก่านั่นนะ ใจเย็นๆนะพี่
เอาลูกทิมมาสีประจม
เออเป็นบางช่วงแบบฉันบ่จมกับบ่จมกับมันจมกับบ่ได้แล้วล่ะ
สามสองหนึ่งทิม เก็บเก็บ
ไปรับ
อืม
นี่ไง
เอาพอใส่เลย
ได้แล้ว
ไปเหมือนดาบเด็กเขาเลยเบื่อแล้วล่ะเอาเอาส้มหมาปลานี่ไปขายผม ติดนี่
เอามาแจกทั่วดิ สวิง
เอาไปแท่งอยู่ในรถไฟดอกไหน ได้ quest ละ
ซื้อลูกปืนเพิ่ม
ได้ quest ไปพ่อนะ
ได้ละ
เออเออแค่นั้นแหละจบจบ quest ที่ขั้นเล่น quest แล้วจบเลย
ตายก็ได้เควส
อืมสิได้
ก็ติดตามหาได้นะ
แต่ก่อนนี่ต้องเสียเวลาเก็บเงินเป็นหาร้อย มันน่าจะ ไม่ได้เป็นหาร้อย
ซื้อเบิดไปมันงูสารแผล
ไหนว่าเงินลงเรือหรือเปล่า
ของในรถไฟเด้เบิดไป
เออเหลือนี่ว่าไปซื้อก่อน
ของในรถ